ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ ค่อยๆหาพระมาฝากแฟนเพจก็ ยากเย็นแสนเข็ญอ้าวนี่ พ่อคงซัมปางาม บล็อกนี้ เป็นบล็อกที่คนพื้นที่ รู้แล้วก็เก็บแขวนกัน นะครับ เหรียญพ่อคงวัดซัมปางาม นี่เหรียญแท้แน่นอนก่อนปี 2500 ดูบล็อกแกะสดรอยต่อยัน นี่เส้นของการแกะผ้าเต็มเหรียญ บล็อกเนี่ยเป็นบล็อกแกะสดก็บล็อกจริงก็แท้แล้ว นี่ครับถ้าอยากจะหาหลวงพ่อคงวัดซัมป่างามแขวน นี่สบายใจ แท้แน่นอน รุ่นแรกอันลงยาแบบเป็นล้านน่ะหลายหลายแสนน่ะ ก็ไม่ทันท่านเหมือนกัน สร้างระยะเวลาไล่เลี่ยกันน่ะงานก่อนปี 2500 อยู่แล้ว และคนเสกก็คนเดียวกัน บางคนเขาชี้นำตีกรอบให้เล่นอยู่รู้จักอยู่บล็อกเดียว แต่สำหรับผมเนี่ยหยิบมาเป็นพระบล็อกจริงก็แท้แล้ว เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดซัมป่างามที่เป็นทางเลือก ได้ นะถ้าไม่มีตังเป็นแสน แขวนแบบนี้พุทธคุณไม่หนีกันหรอกครับเพราะคนเสกคนเดียวกัน หลวงพ่อมิเสกเพราะคนเสกคนเดียวกันพุทธคุณไม่หนีกันแน่นอน พอคงซัมป่างามไปแล้วอ่ะมี2เหรียญเลยชอบ เห็นไหมฮะลักษณะของงานแกะของช่างแกะ โอ้โหดูนี่พระเนี่ยแกะสดอะบล็อกจริงก็แท้แล้ว เก๋แกะบล็อกใหม่อะไม่มีหรอกครับ นะไม่มีคนทำพระเก๊คนไหนแกะบล็อกได้ อันนั้นมันเป็นนิทานหลอกเด็กมันเขาไม่ได้แต่งมาหลอกหรอกเขาเรียกว่าเนี่ยพูดตอนเมาคนเมาพูดแต่คนโง่ดันไปหลงเชื่อ แล้วก็จำมาพูดต่อๆกัน มันก็เลยกลายเป็น นะ ทำให้การศึกษาพระเครื่องเนี่ยมันเพี้ยน นะครับ แล้วเหรียญแบบเนี้ย ไปหาวาระการสร้างอ่ะเจอ นะครับอ่ะพ่อคงซัมป่างามอันนี้ก่อนปี 2500 หยิบมาเนื้อกับลักษณะของเหรียญเนื้อคล้ายกับพ่อคงบางกระพร้อมเลย ปัดตาล อ่ะอันนี้เหรียญที่ไหน อันนี้เหรียญที่ไหน อ่ะอันนี้เหรียญที่ไหน พ่ออ้อวัดม่วง จังหวัด ลักษณะเหรียญนี้ก็งานก่อนปี2500อีกอะ ผมไม่รู้ว่าเหรียญเนี้ยเขาหา งานเหรียญนี้งานก่อนปี2500นี่ครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญของพระเกจิอันดับต้นๆของเมืองสิงห์บุรี ถ้าถามผมปีอะไร9กว่า งานแบบนี้ไม่หลัง2ปี2500หรอกครับ9กว่า ข้างหลัง อันนี้เป็น ลาว ตัวยันเนี่ยชัดเจนลาว มันไม่ใช่เซียนครับใครบอกว่าพระหน้าเพี้ยนเก๊อะ ไม่ใช่เซียนครับไอ้นั่นคือจำเข้ามา พระเก๊แกะบล็อกใหม่อะไม่มีเซียนไม่มีคนทำพระเก๊คนไหนแกะบล็อกพระเป็น ฟุกมีบล็อกมาได้เอาเครื่องที่ไหนปั๊มที่บ้านมันมีเครื่องปั๊มอะครับบ้านมันมีโรงงานเนี่ย จำต่อๆกันมาครับ พระคนละหน้าแท้หมดแล้วครับ แต่วาระไหนแค่นั้นเอง ทุกวันนี้เพราะเงินในหอมเขาก็เอากลับวัดได้หมดแล้วเพราะผางบล็อกไหนบล็อกไหนก็เอามาเล่นได้หมดแล้วเพราะแดงเขามาได้อิฐเนี่ยบล็อกไหนบล็อกไหนก็เอากลับมาเล่นได้หมดแล้วปู่ทวดเนี่ยบล็อกไหนบล็อกไหนก็เอากลับมาเล่นกันได้หมดแล้ว ถ้ายังมีพระสายไหนบอกหน้าเพี้ยนเกนะคือสายนั้นนะผมบอกเลยความรู้ของคนเล่นพระ นะ น้อย เก๊แกะบล็อกใหม่ทำได้เรียกมาแกะให้ผมดูที จะแกะไปขายใครอะเมื่อก่อนพระไม่แพง นะครับมันเป็นเรื่องราวของคนเมาพูดอะแล้วคนโง่เชื่อ พอเชื่อแล้วก็จำมาเล่าต่อกันมาจนผิดเพี้ยน ถ้าใครยังบอกว่าพระเก๊แกะบล็อกใหม่ในอดีตทำได้ให้คุณบอกเลยพี่อย่ามั่ว ถ้าเขาบอกใครบอกผมมาบอก นะครับอ่ะทำไม ท่านจึง ใช้ภาษาลาวในการเขียนยัน ก็ยังมีหลายคนนะที่เชื่อพระเก๊แกะบล็อกใหม่มันทำได้อะมันไม่มีหรอกครับ แกะยังไงให้ลายมือเหมือนลายมือของคนแกะคนเดิม เราเลิกโง่ตามพ่อค้าพวกนี้ได้แล้ว รู้ไหมครับ พอวัดม่วง ท่านเป็นคนโพธาราม เป็นลาว โพธาราม ครับพ่อเงินระเยหอมพ่อพรมวัดขนอนเหนือ นะคนที่แกะบล็อกเหรียญเนี้ยไม่พ้นช่างสนั่นศรีพลินนะ แกะพ่อห่วงวัดท่าในแกะหลวงพ่อเงินดอนยายหอม นะครับแกะหลวงพ่อพรมวัดขนอนเหนือ ที่ผมพูดมาเนี่ยคุณไปเปิด Google ดูอะ เนี่ยงานแกะของช่างสนั่นศรีพลิน
เหรียญขายข้อมูล
ครับ บล็อกคอมพิวเตอร์ไม่มีอยู่จริงครับ มันเป็นบล็อกคอมพิวเตอร์เนี่ยคือคนทำพระเก๊เนี่ย มันไม่อยากให้เซียนพระดูได้มันก็เลยแต่งนิทานขึ้นมาหลอกใครที่เชื่อบล็อกคอมพิวเตอร์มีจริงอ่ะนั่นนะครับคือคนที่แบบ นะเอาจริงๆอ่ะแทบไม่มีมันสมองเลยคนทำพระเก๊มันหลอกยังไปเชื่อมันอ่ะ คอมพิวเตอร์อ่ะผมถามจริง นะมันแกะยังไงอ่ะมันแกะส่วนกว้างได้มันแกะส่วนลึกได้ปะล่ะ ทำได้ทำให้ดูทีดิ ขนาดทุกวันเนี้ยคุณไป spark หรือคุณไปขึ้น CNC อ่ะยังต้องมาเก็บด้วยงานมือเลยครับ มันไม่มีแหละคนที่เชื่อ คือคนทำพระเก๊อ่ะแต่งนิทานมาหลอกเสมือน นะครับบอกว่าเอาของไปฝังไว้ที่อยุธยาแต่บอกว่าเอาไปฝังไว้เชียงรายอ่ะ ให้คนไปหาของสิ่งนั้นไม่เจอ คนทำพระเก๊น่ะมันทำพระคือเก๊ขึ้นมามันก็ไม่อยากให้รู้วิธีการทำเดี๋ยวจะมาดูได้ว่าจับผิดได้ว่าตรงไหนมันเป็นมาจากเครื่องมือการทำเก๊มันก็แต่งนิทานแล้วบล็อกคอมพิวเตอร์ขึ้นมาถอดซิลิโคนหมดนะครับ ใครที่ยังเชื่อบล็อกคอมพิวเตอร์มีจริงนะคนนั้นน่ะไม่มีทางดูพระเป็น แล้วมันไม่มีจริงด้วยบล็อกคอมพิวเตอร์อ่ะ จริงไม่มีพระเก๊ทำจากบล็อกคอมพิวเตอร์ นะครับ คนอินเป็นคนลาวก็นั่นแหละครับก็ลาวเชื้อสายเดียวกัน นะครับเพราะอ้อ นะเป็น ลาว นะครับเป็นเชื้อสายลาว นะ แล้วน่าจะเป็นลาวพุงดำด้วย ในสมัยก่อนนิกายในสยามประเทศเนี่ย จะมี นะครับ มหานิกายในราชบุรีเนี่ยมีมหานิกาย มหานิกายนะครับ แล้วก็มี เขมรนิกายเขมรนิกายเนี่ย นะพระครูอินทเขมาเนี่ยเป็นเจ้านิกายเขมร มีลาวพุงขาว มีลาวพุงดำ มหานิกายเนี่ยปกครองโดยพระครูอภัยมงคล ลาวพุงดำเนี่ยพระครูธรรมเสนานี ลาวพุงขาวเนี่ยพระครูอินทโมลีปกครอง นะเขมรนะเขมรก็อินทะเขมาเขมาก็เขมรปกครอง นะธรรมยุทธนิกายเพิ่งจะมาทีหลัง นะครับส่วนนะรามัญนิกายเนี่ยมอญเนี่ยปกครองโดยนะพระครูรามาธิบดี มีลาวพุงขาวลาวพุงดำหลวงพ่ออ้อเนี่ยเป็นลาวพุงดำเพราะบวชโดยพระครูธรรมเสนานีคือหลวงพ่อแจ่มวัดโชค นะครับลาวพุงขาวลาวพุงดำแยกกันยังไงสักยันกับไม่สักยัน ถ้าลาวพุงดำเนี่ยคือสักยันถึงตัวสักถึงคอเนี่ยลาวพุงดำ ถ้าลาวพุงขาวคือไม่สักยัน คือถ้าคุณเข้าใจเรื่องราวที่มาที่ไปของเชื้อชาติและสายพระเวทคุณจะเข้าใจ นะฉะนั้นสาเหตุที่หลวงพ่ออ้อเนี่ย นะครับใช้หลังเหรียญเป็นภาษาลาวเพราะอ้อเป็นลาว บางหนังสือบางเล่มไปเขียนว่าเพราะอ้อเนี่ยไปเรียนจากพระเกจิชาวลาวมีความแตกฉานเรื่องคาถาของลาวท่านเป็นลาวเลย และเป็นคนโพธารามด้วย หลวงพ่อเฒ่าวัดค้างคาวชัยนาทเนี่ยก็เป็นคนราชบุรี อาจารย์หลวงพ่อกวยเนี่ย หลวงพ่อทามันเองแตกเนี่ยไปสร้างพระปิดตาที่วัดไซม้าเนี่ยก็ตรงนั้นก็ต้องมีชุมชนคนลาวคือไปเยี่ยมญาติ นะบล็อกคอมพิวเตอร์บล็อกฮ่องกงอ่ะใครยังพูดอยู่อ่ะน่าอายอันนั้นคือโดนคนทำพระเก๊หลอกก็ยังจำมาพูด นะครับ นะครับก็นะมีเชื้อสายลาวลาวพุงขาวลาวพุงดำ อันนี้ เมกะพัดแบบนี้ ไม่เก่า ครับ CNC นะขึ้น CNC นะก็ต้องมาเก็บด้วยงานมืออยู่ดี นะใช่นะบล็อกคอมพิวเตอร์บล็อกฮ่องกงมันเป็นนิทานหลอกคนโง่ เราต้องไม่โง่พวกเราต้องไม่โง่แล้วพวกเราเป็นปัญญาชน นะครับ ครับพี่โต้ยลายพรางขอบคุณครับอ่ะอย่างนี้หยิบมาก็รู้แล้วว่าเป็นงานสมัยใหม่เมกะพัทแบบนี้ต่างจากเมกะพัทสมัยเก่า ยังไงเมกะพัทสมัยเก่านี่โอ้โห เนื้อเขาจะหนึกนุ่ม หนึกนุ่ม เหนียวอันเนี้ยทิ้งไว้นะบางทีก็ลาน คือเมกะพัทสมัยใหม่เนี่ยเขาไม่ได้หุง9วัน9คืนมันก็ลานก็ระเบิดได้ อ่ะเหรียญนี้ดีกว่า สมเด็จ อันนี้หายาก หายากมากๆ เหรียญสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ ทำไมเหรียญนี้ผมจึงบอกว่าหายาก เหรียญนี้หายากบ้างเอาว่าใครเล่นพระมาเคยเห็นเหรียญนี้บ้าง ใครเคยได้เหรียญนี้ในครอบครองบ้าง หรือใครมีเหรียญนี้อยู่ในบ้านนะ กด1มาถ่ายรูปส่งมาผมมีของรางวัลให้ สะสมเหรียญ เป็นล้านเหรียญหลายแสนเก็บพระเป็น10 ล้านเป็น100 ล้าน มีเหรียญนี้ในบ้านไหม ใครมีกด1ส่งภาพมาผมมีของรางวัลให้ ใครมีส่งภาพมา ผมมีของรางวัลให้2481เห็นไหม เนี่ยแค่ส่งรูปมาได้มีของรางวัลให้ รูปถ่ายหันข้างมีกันเยอะ นะแต่เหรียญเนี่ยใครมีเนี่ยส่งภาพมาตอนนี้กด5พี่ต้นปลาจีนส่งภาพมา มีของรางวัลให้ นั่งโชว์พระ นั่งอวดพระกัน เราพอสอลงแน่นอนครับ2481แล้วออกวัดชิน วัดชินนี่อยู่ที่ไหน วัดชินอยู่ที่ไหน นะไม่ได้ออก นะครับที่วัดราชบพิตรด้วย ปทุม แล้วทำไมจึงมีเหรียญกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ไปออกที่วัดชินปทุม วัดชิน เชื้อสาย ชนชาติใดครับ วัดชินเป็นเชื้อสายชนชาติใด ม่อนแน่นอน แล้วทำไมสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ สร้างเหรียญในวัดมอญล่ะครับ น่าสนใจไหม ทำไม จึงสร้างเหรียญในวัดมอญ มีเชื้อสายมอญปทุมครับ มารดาของท่าน นะเป็นเชื้อสายมอญปทุมครับ ทุกอย่างไม่ใช่ความบังเอิญ เห็นไหมฮะ แล้วผมถามว่าในปี2480เหรียญที่สร้าง30มีนา กับเหรียญที่สร้าง นะ30พฤศจิกาเหรียญไหนสร้างก่อนกัน เหรียญที่สร้าง30มีนากับเหรียญที่สร้าง30พฤศจิกาเหรียญไหนสร้างก่อนกันครับ เพื่อนๆมาร์กไว้เลยนะก่อนปี2481เขานับปีใหม่เดือนเมษา มีนาคือปลายปี เมษาคือต้นปี เหรียญที่สร้าง30พฤศจิกา สร้างก่อนเหรียญที่สร้าง30มีนา อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจ พอเวลาเพื่อนๆเห็นพศในเหรียญของหลวงพ่อเดียวกัน ก่อนปี2481จะได้เข้าใจว่าทำไมงานน่ะไองาน30มีนามันจึงเป็นมีกาก ทำไมงานที่เขาบอกว่าออกนะเดือน พฤษภาสิงหาพฤศจิกามันถึงไม่มีกาก เดี๋ยวจะงงกัน สาเหตุคือก่อนปี2481เขานับ นะปีใหม่เป็นเดือนเมษา แต่ถ้าหลัง2482มานะก็นะเปลี่ยนแปลงหลังสงครามโลกถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ปีใหม่ก็คือมกรา เรื่องเหล่านี้มันคือประวัติศาสตร์ที่มันสอดคล้อง นะกับการสร้างวัตถุมงคลเหล่านี้ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจ